นี่หาอะไรกินตลาดรถไฟดีกว่า วันนี้หยุดกันครับผม นี่มากับขาใหญ่ <laughs> ขาใหญ่ไฟกระพริบ ไปเอกกินอะไร
ไม่รู้
กะเพราถาดดีกว่าไปทำคอนเทนต์ดีกว่า เซลฟี่กับสาวดีกว่าเอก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 เซลฟี่กับสาวกัน มากับน้องชายสุดที่รัก เขาจะมาทำอะไรกันที่นี่ครับผมมาดูกัน มาทำ อะไรครับผม
มาทำอะไรตอนตีหนึ่งวะ
มาทำอะไรตอนตีหนึ่งอยากได้ปะ ชอบใส่ไม่เอกแบบเนี้ย ไม่ชอบไปดิเหมือนอันนี้อยู่บังกะโลอ่ะชาวเกาะ ชาวเกาะชาวเกาะ แต่เสื้อผ้าก็เยอะแล้ว ดูดิ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ กูซื้อแว่นก่อน โอ้โห
กระจกนู้นก็มี
ไม่ใช่จะ เช็คในนี้ด้วยว่ามันเป็นยังไง นี่เจอแล้วนี่ อันนี้เท่าไหร่หรอครับ 80
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมโอ้โหมาถูกที่แล้วนี่เชื่อไหมว่าผมซื้อไปถามซีคอนเท่าไหร่รู้ป่ะไอตัวแบบเนี้ยผมถ่ายรูปไปอยู่300
ใช่ค่ะ
290ไม่ถึง300หรอก ก็อีก10 บาทอะก็ประมาณนั้นอะ เจอไหนก็ถูกใจหมดเลยดูดิ ใส่ไหนก็เข้าอะ
ได้ คนหน้าตาดีก็อย่างนี้
โอ้โหพี่
มีชัยไปเกินครึ่งนะ
เอาใส่กระสอบให้ผมเลยพอเอาวันนี้แหละเอาวันนี้แหละ
เออมันเรื่องจริง เห็นไหมล่ะใส่อะไรก็เข้าหมด
ใส่ไหนก็เข้าเนาะ
ใช่
คนมาอะไรนะพี่
ใช่คนหน้าตาดีอย่างนี้แหละ
เอาใส่กระสอบเลยเอาใส่กระสอบ <laughs> เอาใส่กระสอบให้ผมเอาวันนี้แหละ
อะไรนะ
ใช่ครับมาแวะมาวันนี้มันหยุดครับ
เยอะใช่ไหม
ผมทำงานหามรุ่งหามค่ำกับน้องมันไม่ค่อยได้พักผ่อนเลย ก็เลยอยากจะมาเกียร์กาย
รีแลกซ์มั่งใช่ไหม
เกียร์กายเกียร์กายตังค์ไม่ค่อยมีแต่ อยากมาเดินเฉยๆแต่ตอนนี้มันบิดไปบิดมาแสดงมันหิวข้าวแล้วไอ้นั่น
กินข้าวแล้วเหรอ
มันไม่ได้บอกหรอกแต่การกระทำมันฟ้อง
อ๋อ
เดี๋ยวรอให้กูเลือกก่อนแป๊บนึงโอเค ได้ไหมล่ะพี่ขอเหรอน้องเอ้ย
เขารอได้เขารอได้
อะไรชาร์จแบตได้
นะ
อันนี้ก็เข้าลง
นะ
โทษที
เพลง TikTok ต้องขึ้นแล้วเนี่ย
โทษทีผมใส่แว่นไม่เข้า
จัดไปเลย
ชิมิโนโตะ
ใช่ไหมครับ อันนี้ป่ะ
อันนี้ไม่เอาครับอันนี้มันใหญ่ไป
อ๋ออันนี้ไม่เอานะโอเคโอเคบายจะได้พับเก็บก่อน
โอเค พี่
ครับ
เข้าไหมผมใส่แว่นใส่ดูเหมือนคนมีความรู้ขึ้นมาไหม
เหมือนโอ้ยเหมือนนักศึกษาเลยอ่ะย้อนวัยเลยนะ
โอ้โหตายแล้ว เอาใส่กระสอบเลย
ยกเลิกไงยุ่งเลย <laughs> ที่ใส่กระสอบนี่ยกเลิกเลย นะเฟี้ยวไปหมด
โอ้โหอวกาศที่หมายเลยเนี่ย
อันนี้ไว้ขี่มอเตอร์ไซค์คืนไง
ครับ จะหยุดแล้วจะหยุดแล้วจะไปแล้ว
ไปไหน
โอ้ยอันนี้ก็ดูเด็กอ่ะน่ารักอันนี้ดูดีจริงๆดีกว่าอันเมื่อกี้
ชิมิโนโตะ
<laughs> อันนี้ดูน่ารักจริงๆมันเป็นทูโทนไง
เอาใส่กระสอบ <laughs> อีก็ อะไรของเขาเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้เชื่อเห็นไหมล่ะ
เอา แว่นอันเดิมผมใส่แล้วเวลาลมมันเข้าซอกแล้วมันเข้านี่มัน
ใช่ต้องเอา
ง่วงนอนอ่ะพี่เอาที่มันปิดอ่ะ
อืมใช่มันก็จะแสบตาเนาะ
ใช่เวลามันเข้าซอกมันแสบตาพี่เคยเป็นไหม
ใช่ใช่ เป็น
เวลาขับมอเตอร์ไซค์
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอาเป็นอัน
ถ้าปิดตรงนี้อ่ะมันจะไม่มีอะไรเลยมัน
นั่นนะก็อันนั้นน่ะมันจะช่วยได้เยอะใช
นี่ใช่ไหม่
ใช่เพราะว่ามันเก็บข้างหมดเลย
เก็บข้างใช่ไหมครับ
ใช่
แต่อันนี้มันเข้าซอกไง
ใช่มันมีทางเข้าด้านข้าง
มันเหมือน มันเข้าเป็นแหลมๆด้วยนะ
เออเนี่ยเข้าทางข้างอะอันนี้มันเก็บข้างมันแนบเลยอ่ะลองใส่สิมันแนบหมด
ใส่ปุ๊บเก็บพี่ด้วย
อันนี้เก็บข้างเก็บไหม
อันนู้นเก็บกว่า
อันนี้เก็บกว่าใช่ไหม
อันที่ใหญ่ๆอ่ะใช่นั่นแหละที่จับเมื่อกี้ไม่ใช่อันหน้าอัน
ใช่เดี๋ยวเป็นเหมือนเพลงอะไรนะเพลงคาราบาวอ่ะใครฟังไหม นางงามต้อกระจกอ่ะ
อ๋อทางงานต้องกระเถอะ
หนึ่งเท่าไหร่นะ
สามอันแล้ว
ไหน
นี่ไงสามอันละ
พี่ลดให้ผมเท่าไหร่ดีกว่าเอา
เอากี่อันน่ะ
ก็สามไง
ก็นั่นแหละราคานั่นแหละ ก็ลดอันละ 10ก็ลดไปอัน
คุยกันตั้งนาน นึกว่าจะได้ยอดฟรีสักหน่อย
ก็ลดอันละ10 บาทแล้วไง
อ๋อ
ลดไปอันละ10จาก80เหลืออันละ10เอ้ยเหลืออันละ70
70เท่ากับ 2210
ได้ เป็น31 อ่าใช่
โอเคโอเคโอเคครับจัดมา
ก็เท่ากับอันละ10 บาท
ไหนอันไหนนะที่ผมคัดไว้
ที่เลือกใช่ไหมมีนี่สามอันเขียวน้ำตาลแล้วก็ใส
โอ เค
ได้
เดี๋ยวผมลอง
ใสหมายถึงใสอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้
เขียวเหรอ
เขียว
ได้
ถ้าเขียวมันใส่กลางคืนได้ไหม
ได้
มันมองชัดใช่ไหมพี่
ใช่ทั้งเขียวทั้งเหลืองได้หมด
งั้นเอานั้นแหละเอานั้นไม่เอาแล้วเอานั้นแหละแล้วผมสแกนจ่าย
ได้หมดอะเขียวเหลือง
ครับผม
อยู่ที่เราชอบ
ครับผม พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกูไปแล้วกูรู้มึงคิดอะไรอยู่
อะไร
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เขาลุ้นอีกอันยังไง
ไม่ พอแล้วพี่
<laughs> ครับผม
พอแล้ว แล้วเราก็ได้แว่นมาแล้ว คนดีๆเขาไม่ใส่แว่นดำกลางคืนกันหรอกครับ นี่แหละผมนี่แหละ จะไปกินอะไรเอกมึงบอกกูดิ
เอาคุณชวนผมมาชวนมากินอะไรดีกว่า
กินยำกินยำไปกินยำทุกอย่าง20ไม่เท่าไหร่นะ โอ้สร้อยสวยว่ะ เอาไหมเอกกูเอาซื้อให้ เอาตังค์มาให้กูนะกูซื้อให้
สร้อยหรือคน
ก็คนนี่ มีแต่น่ากินกันเลยดูดิ อย่างนี้25 บาทใช่ไหมครับ
ไม้ละ25เมื่อกี้ใส่ได้นะ
แม็กกี้เลย เอาเอกคนละไม้เรา ค่ะ ได้มาแล้วครับนี่ ไข่จิ้งจก
ใบร้อยมา ใช่ปะ
ใบละ100พูม่า
ใส่ถุงไหม
ใส่แก้วเลยครับ เอกแก้วมา ฝาเท่าไหร่พี่
30
ฝา30แล้วเอาผมไปล้างเอาก็ได้ไม่เป็นไร เอาดิเอก
นี่ไงเราอยู่ โค้กเรากินโค้ก ที่
เออสวยดีว่ะเนาะ100เดียวเองกูไปซื้อแม่ง150เลยไอ้ ในซีคอน แต่ว่าค่าที่เขาแพง
เอาถุงด้วยมัน